เป็นไหมบ้านเออ
นานมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เจอ
ก็ ก็ ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ามีปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ ก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นแบบเหมือนพักผ่อนน้อยทำงานเฉยๆทำงานเยอะค่ะ
การเก็บตัวคอนเสิร์ตว่า ตอนนั้นอาการมันเป็นยังไง
ก็โหนานแล้วเนี่ยเพราะว่า ก็กำลังจะเล่นนะคะกำลังจะไปเล่นโชว์แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เหมือนกำลังจะไปอาบน้ำเล่นอ่ะแล้วก็ เริ่มลุกขึ้นมาแล้วก็บ้านหมุนแล้วก็ล้ม แล้วก็ล้มอยู่ตรงพื้นแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาไงต่อดีก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็หายค่ะ
จริงๆอาการนี้มันเคยมีกับเรามาก่อนหน้านี้ไหม
เอ่อไม่ได้ถึงขนาดนี้ค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นอาการแบบคลื่นไส้อาเจียนบ้านหมุนอะไรแบบนั้นเลยค่ะ ปกติจะมีบ้างที่แบบเมารถคลื่นไส้แต่ว่าที่แบบบ้านหมุนไร้สาเหตุเนี่ยไม่เคยเป็นแต่ว่าสรุปแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
แล้วไปหาคุณหมอคุณหมอแนะนำได้ไปที่ไปปรึกษาคุณหมอแนะนำยังไง
ค่ะ เขาก็บอกว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
เราทำได้ไหม
ไม่ได
อ้ย่างช่วงนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์เรารับงานยังไงบ้างคือทุกวันเลยหรือว่า
ค่ะ รับงานทุกวันค่ะ ก็วันหนึ่งก็หลายหลายหลายอย่างด้วย
อืม
ทำให้เหมือน มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะโฟกัสสุขภาพเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังๆนี่ ถ้าในช่วง ในช่วงนี้มันก็ยังจะเป็นแบบนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นงานบางงานที่เราก็แบบรับไปแล้วแหละ
อืม
แล้วตอนนี้มันดีขึ้นบ้างไหม
ตอนนี้หมายถึงงานหรือหมายถึงบ้านหมุน
หมายถึงอาการ
อ๋อ เอ่ม ดีขึ้นค่ะแต่ว่าพอมันไม่ได้พักผ่อนมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้เรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันก็พยายามนอน ตรงไหนพักได้ก็ต้องพักค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะแบบรับงานแบบน้อยลงไหมคะพี่โบหลังจาก
ทำไม่ได้
รับไม่ได้หมายถึงว่าพอรับรับ
รับหรือว่ารับไปแล้ว
รับทราบกำแพงแล้ว
รับไปแล้วแบบหลายๆงานที่แบบว่าเขามีการรับแบบข้ามปีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อรับทราบไปแล้ว
ค่ะเราก็ต้อง เราก็แบบต้องเป็นคิวให้เขาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ เสียชีวิตตอนไหน
นี่
รุนแรงเหลือเกิน
เออเออ
ใช่
แสดงว่าเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันใช่ไหมอาการ
หมอบอกไหมว่า
จริงๆจริงๆหนูรู้สึกว่ามันมันน่ากลัวตรงที่แบบอยู่ดีๆมันก็เป็นแล้วก็
อืมอืม
มันเป็นแบบเหมือนมันเป็นแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
มันสำคัญ
ใช่ก็เลยก็เลยกลัวว่าในอนาคตนี่มันจะเป็นอีกไหมแต่ตอนนี้ก็พยายามจะทำอะไรก็ได้ที่พยายาม balance ตัวเองบ้าง
อืม
ออกกำลังกายหรือว่านอนได้ก็จะนอนให้เยอะๆแต่ก็ไม่ได้มีเวลานอน
อืมอย่างอย่างเรากลัวเมื่อกี้ที่เราพูดว่าไม่รู้ว่าจะตายวันไหนเรากลัวตรงนั้นไหมว่าอยู่ดีมันไปเลยปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาลุก
ไม่น่าจะกลัวนะ
ไม่ทันได้กลัว
มันมันน่าจะกลัวไม่ทันอ่ะมันไม่มีเวลา
เพราะมันอ๋อเพราะมันไปแล้ว
ใช่ทุกครั้งที่หนูคิดว่าเอ๊ะหนูตายดีไหมไม่ได้เราไม่มีเวลาตาย
อ้าว
ใช่เราก็เลยแบบว่าเราต้องทำงานไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
คือนึกสภาพถ้าหนูตายปุ๊บหนูตื่นขึ้นมางานยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเราต้องถ่ายนี้ก่อนยังตายไม่ได้หรือแม้กระทั่งตอนหนูนอนรดน้ำศพอ่ะ
เอา อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูก็จะตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็บอกพี่คะนอนนอนราบไม่ได้ค่ะเป็นกรดไหลย้อน
อ่า
ประมาณนั้น
เป็นคนที่วางแผนในชีวิตไว้เนอะ
พูดเล่น
เออ
มีโอกาสได้ใช้เงินบ้างไหมคะ ไม่ได้ใช้ที่
มีแรงมากเลย
ไม่หมายถึงว่าแบบเออเพราะว่าเออ
ได้ใช้เงินบ้างไหมที่ที่เรา ทำงานเหมือนเป็นหนี้อ่ะ
หนูใช้เงินหนักมากๆค่ะ เหมือน
ไปกับ
ไปกับช้อปปิ้งเรื่อยๆค่ะแบบว่าสมมติว่าหนูเครียดทีนึงหนูก็จะซื้ออะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแล้วพอซื้อมาแล้วก็เออซื้อมาทำไม
ยกตัวอย่างมาอะไรที่รู้สึกว่าซื้อมาทำไม
ออนไลน์เหรอคะจิ้มเลย
อยู่ดีก็คือแบบพลั้งเผลอกดไป
ซื้อซื้อแบบว่าเอ่อเตารีดขนาดใหญ่ มาพร้อมกันสามชิ้นในแบบเดียวกันซื้อโปรเจคเตอร์มาสองชิ้นในแบบเดียวกัน
ไอ้โปรเจคเตอร์เข้าใจได้เตารีดซื้อมาทำอะไรก่อน
ไม่รู้
ที่บ้านเปิดเครื่องซักผ้า
หนูก็ไม่ได้รีดเองค่ะ
อ่ะ แล้วตอนนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันวางอยู่ในบ้านแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆในบ้านก็จะแบบใครก็ได้เอาไปที่ไม่มีใครเอาเพราะว่าทุกคนบ้านเต็มหมดเพราะของของหนูมันก็เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีมีใครห้ามเราไหมว่าแบบอย่าอย่าซื้ออะไรซ้ำๆ
ก็มีแต่ก็ไม่มีใครห้ามได้นะคะ
แล้วมันช่วยบำบัดยังไงบ้างกับการที่เตารีดสามเครื่องเนี่ย
ใครเครียด
ไม่ช่วยค่ะแถมบ้านรกด้วยใช่
อ่ะ
อย่าซื้อมันเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นว่าเราอยากซื้ออะไรในสิ่งที่ไม่จำเป็น อ่าถ้าเลิกได้เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ที่นี่มีขายค่ะ
คือฝากร้านตรงนี้เลย
ไปนะช้อปปิ้งไปของ
แต่ว่าที่บ้านมีหลายอย่างที่สามารถไลฟ์ขายได้
อะไรก็ได้
หนูชอบซื้อของมาแบบซ้ำๆกันบ้างบางทีมันของก็ไม่รู้ซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยก็ ก็จะซื้อมา
แต่ก็ยังซื้ออยู่ หรือว่ายังไงพี่โบหรือว่าก็แค่อยากซื้อ
มันมีลืมด้วยหรือหรือบางทีแบบว่าอยากได้อันนี้ตอนนี้แต่ว่ามันยังไม่อันนั้นยังไม่มาส่งพัสดุอยู่ก็เลยแบบ
อ่ะ อ่า
ส่งแมสเลยได้ไหม
อ๋อฉันต้องได้ทันที
ใช่ใช่
ถามถึงเรื่องแบบ
โบมีแผนอย่าง
ไอการร้องเพลงในผับเนี่ยมันยังเป็นปัญหาเรื่องของเรื่องบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีนะคะก็มีน้อยลง
แล้วของโบกี้มันโดนเหมือนลงมาที่แบบว่ามันจะกระทบเส้นเสียงที่บางที
โอ๊ย จริงๆเป็นอย่างนั้นมาตลอดระยะเวลาชีวิตนักร้องเลยค่ะก็คือทุกครั้งที่มีคนสูบบุหรี่หรือสูบพอร์ตหรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการเผาไหม้หรือเป็นควันแม้กระทั่ง smoke เนี่ยแหละ smoke ก็จะต้องแบบมีรูปแบบที่มันถูกต้องสำหรับการหายใจของคนจริงๆซึ่งหนูก็เป็นคน sensitive มากๆแต่ว่า หนูก็รู้สึกว่าแบบหนูก็ไม่กล้าที่จะเรื่องมากนึกออกไหมหนูก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเขาก็สูบก็สิทธิ์ของเขาเขาจะทำอะไรก็สิทธิ์ของเขาแต่ว่า ด้วยความที่เราร้องทุกวันอะ สมมติว่าเราเจอบุหรี่ไปวันหนึ่งบุหรี่บุหรี่พอร์ตพอร์ตเอ่ยวันต่อมาถ้ามันป่วยอ่ะมันจะป่วย เป็นระยะเวลาอย่างต่ำคือหนึ่งเดือนแปลว่าหนูต้องหยุดงานหนึ่งเดือนแปลว่างานทั้งหมดที่มันอยู่ในหนึ่งเดือนหนูต้องเลื่อนหมดที่เป็นงานเกี่ยวกับเสียง แล้วพอมันเลื่อนปุ๊บถ้ามันเกิดคนที่ไม่มีความรับผิดชอบมันดูดมาสูบในตรงที่มันไม่ควรสูบอีกอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมคือ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นการที่หนึ่งคือมันเป็นความรับผิดชอบสองคือมันไม่ใช่แค่หนูแพ้หรือไม่แพ้แต่จริงๆแล้ว ก็ควรสูบในที่ที่จัดไว้ให้ ซึ่งหนูเองดันเป็นคนแบบ sensitive เรื่องนี้แล้วดันเป็นเครื่องดนตรีเราดันเป็นคอเราอีกเมื่อมันเข้าจมูกมันก็แพ้ถึงจมูกถึงตาแล้วมันก็ลงถึงคอจนได้สุดท้ายเสียงก็มีปัญหามันก็จะกลายเป็นว่าหนูก็ต้องยกเลิก cancel งานอะไรบ่อยๆเพราะหนูมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงซึ่งมีผลมาจากควัน ใช่ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ มีมาตรการของทีมก็ค่อนข้างคิดว่าค่อนข้างโอเคมากๆทั้งทั้งในเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนก็ตามก็จะมีมาตรการว่า จะให้เซ็นสัญญาไว้ก่อนเลยว่าห้ามทำอันนี้ห้ามสูบบุหรี่ห้ามทำอันนี้ในระหว่างที่กำลังแสดง
อันนี้คือทุกงานที่เรา
ใช่ค่ะก็คือต้องเซ็นรับทราบว่า อ๋อถ้าเกิดว่ามีควันใดๆเกิดขึ้นนะมีสิทธิ์ที่จะหยุดโชว์ได้เลยเพราะว่าเพราะว่า จริงๆหนูก็ไม่ได้อยากจะแบบมีความเรื่องมากถูกไหมแต่ว่ามันมันเป็นอนาคตของไม่ใช่หนูคนเดียวมันเป็นของทีมงานด้วยที่แบบว่าหนูหยุดวันหนึ่งทุกคนก็จะต้อง
หยุดงานไม่มีงาน
พังกันหมดใช่ซึ่งซึ่งนั่นแหละควันแบบว่าบุหรี่มือสองจากใครไม่รู้ที่มามันก็ทำอาจจะทำร้ายเราได้ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ทำร้ายแค่หนูมันอาจจะทำร้ายคนรอบข้างที่เขาก็ไม่ได้สูบด้วยแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวหรือเขาอาจจะไม่ได้เซนซิทีฟแบบหนูซึ่งหนูเป็นนักร้องไงต้องใช้คอหนูรู้ตัวอยู่แล้ว แต่ว่านั่นแหละปัญหาก็ถูกแก้ด้วยการที่แบบเซ็นสัญญาก่อนเลยถ้าร้านไหนก็รับทราบก่อนนะว่าต้องเป็นแบบนี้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 ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็รับทราบกันว่าเราสามารถหยุดโชว์ได้ตลอด
เคยมีเหตุการณ์ต้อง
จริงๆยังยังไม่เคยนะคะเพราะที่ผ่านมาก็ก็จะมีการเคลียร์ได้ตลอดต่อให้มีคนไม่น่ารักเราก็จะพูดออกเวทีเลยซึ่งซึ่งตอนแรกหนูก็กังวลนะว่าหนูจะดูเป็นนักร้องเรื่องมากไหมที่แบบว่าเฮ้ยก็จะสูบแล้วทำไมแต่หนูก็รู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดว่ายังจะทำอาชีพนี้ต่อ ด้วยที่การมีคนไม่เคารพอะเราขอไม่เล่นนะตรงจุดนั้นละกันแต่ว่า เรา งานเรามันก็ต้องเคารพในอาชีพนิดนึงส่วนไหนที่มันถูกเป็นการแบบทำสัญญาไว้แล้วเราก็ควรจะต้องทำตาม
แต่เพลงก็ให้ความร่วมมือ
ใช่เพราะว่าถ้าร้านไหนไม่แบบหรือว่าในที่ไหนที่เขาไม่ได้สะดวกจริงๆหรือแบบเราก็เราก็เลือกได้เราก็เลือกว่าจะแบบเออ ไม่รับดีกว่าใช่แต่ว่า นั่นแหละถ้าถ้าอยากก็ อยากนิดนึงให้เกียรติคนรอบข้าง
จริงๆเมื่อกี้เราบอกว่าความ sensitive สำหรับเส้นเสียงมันเคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไหมอ่ะ
นับไม่ถ้วนเลยค่ะคือไม่ว่าจะเป็นช่วงปีก่อนๆอาจจะเห็นว่ามันจะมีช่วงที่โบลางานเยอะมากๆลาแล้วลาอีกลาร้านนี้ซ้ำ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 ทุกอย่างเกิดจากควันหมดเลยค่ะเกิดจากสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ของทางเราเพราะว่าเราจะไปบอกว่าหยุดสูบหยุดสูบกลายเป็นทุกคนมันก็โวยวายกันไปหมดซึ่งตอนนี้เราก็คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยก็คือสัญญามาเลยว่า คุณโอเคไหมถ้าเกิดว่าศิลปินคนนี้ไปแล้วคุณจะ ห้ามห้ามคนสูบได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ หรือในจุดที่สูบก็จัดไว้ให้ที่เป็นที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเรามีสัญญาอย่างนี้ไปทางร้านเขาเข้าใจในสิ่งที่เราบอกให้เขาไป
เอ่อเรียกว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจแต่ก็มีส่วนที่ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นเหมือนกันว่าเอ้าสูบนิดเดียวมันไกลกันจะทำไมอีกอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ ก็ทางเราก็ไม่ได้อยากให้อะไรแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่มันมีควันแล้วถ้ามันเข้ามาจริงๆอ่ะหนูไอทันทีแล้วมันไอแล้วมันหยุดไม่ได้เลยทำให้แบบว่าการโชว์จากจากที่เราเตรียมมาหนึ่งร้อยอ่ะมันกลายเป็นแบบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเริ่มกลายเป็นติดลบแล้วก็กลายเป็นว่าเราไอตลอดโชว์มันก็รู้สึกว่า อย่างนั้นน่ะมันก็จะไม่คุ้มค่าจ้างของร้านหรือเปล่าเพราะว่าร้านเองก็ร้านเองก็อยากให้ร้านก็รับ
อืม
condition ได้ว่านักร้องคนนี้ก็มี แพ้ตรงนี้จริงๆเออนั่นแหละตอนแรกหนูก็คิดว่าหนู แบบเราก็เครียดเรื่องนี้ว่าเราดูแบบเราดูเรื่องเยอะหรือเปล่าแต่ว่าก็แพ้จริง
ก็เลยทำให้เห็นว่าแพ้จริง
เออ ก็ลองดูดดูเดี๋ยวก็แพ้เลยไอเลย
<laughs>
ใช่แล้วแบบแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ตลกแบบว่ามีมีแบบผัดกะเพราผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็หนูก็คิดมันไม่ใช่บุหรี่อะไรวะหนูก็ขึ้นมาโบกี้สวัสดีค่ะโบกี้ไลอ้อนค่ะ สุดท้ายไปแล้วแล้วก็ไอตลอดเลยแล้วหนูก็ไม่ทราบใครมาผัดกะเพราอะไรตรงนี้คะเนี่ย แหมกะเพราอ่ะคนคนปกติไปร้านตามสั่งทุกคนไอหมดเลยแล้วนักร้อง
เออมันต้องจาม
ไอไม่หยุดเลยค่ะสวยมาก
อ้าวแพ้กระเป๋า
ไม่แพ้แต่ว่าเออมันไอแล้วตลกอ่ะเออ
เออโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้กฎนี้มานานหรือยังคะ
เออใช้กฎนี้มานานยัง
อ่าเพิ่งเริ่มใช้มาน่าจะประมาณสองสามเดือน
เพิ่งใช้แบบเส้นคลัดมาน่าจะน่าจะช่วงหลังๆมาเนี่ยค่ะเพราะว่าหนูป่วยหนักจริงแบบเส้นเสียงคือมันพอมันแพ้แล้วพอแพ้ซ้ำแพ้ซ้อนไม่หายสักทีแล้วร้องต่อเนื่อง ใช่
ไม่แล้วยิ่งเราพักผ่อนไม่เพียงพออีก
หนักเกิน
เออ
ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ